โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีวันนี้เราฟอร์ทุกคนได้เลยนะครับยินดีต้อนรับช่อง egqzx สอง วันนี้อยู่ผม EQ นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งในวันนี้นะครับผมก็อยู่ในเกม Black Clover Mobile นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะพูดถึงนะครับผมในส่วนของการปั้นอุปกรณ์ LR นะครับผมให้กับตัวละครของทีมเรานั่นเองนะทุกคนก็มีหลายคนถามมาว่าเออพี่ช่วยแนะนำวิธีการใส่อุปกรณ์หน่อยวิธีการปั้นอุปกรณ์หน่อยวันนี้เนี่ยจะมาเจาะลึกกันเลย เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้เนี่ยทุกคนนะครับก็อย่าลืมนะครับในส่วนของร้าน Maru Shop นะครับทุกคนซึ่งเขาเนี่ยนะครับรับบริการเติมเกม Black Clover Mobile นะครับทุกคนราคาถูกกว่าในเกมแบบมากๆเลยนะครับถ้าใครสนใจก็ขึ้น คิว อาร์ Code แล้วก็ทิ้งลิงก์ร้านไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับทุกคนก็ถ้าใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับผมเพื่อการเสียเวลาเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับทุกคน let's go โอเคนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะทุกคนก็ตามที่ผมบอกไปนะวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการพาทุกคนนะครับผมมาทำอุปกรณ์ LR กันนั่นเองนะแบบว่าวิธีการปั้นวิธีการดูแนะแนวทางอุปกรณ์อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคนก็ประเด็นแรกเลยนะครับก็คือทุกคนเนี่ยนะผมน่าจะลงในส่วนของตัวท้าทายทั่วไปในส่วนของ dungeon อุปกรณ์ที่ สิบห้า นะครับเยอะแล้วนะครับทุกคนก็อาจจะได้ที่แบบเป็นอุปกรณ์เนี่ยมาเต็มเลยนะครับทุกคนคือได้กันมาเยอะเลยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมมาเดี๋ยวพามาดูอุปกรณ์เลยดีกว่านะครับทุกคนผมจะใช้ในส่วนของตัวยามิให้ดูเป็นหลักแล้วกันเนาะเพราะยามิผม Full แอล อาร์ นะครับอ่าประมาณนี้นะครับทุกคนการปั้นอุปกรณ์นะครับก็คืออย่างแรกเลยนะครับที่คุณต้องรู้เนี่ยก็คือตัวของคุณเนี่ยเป็นสายอะไรนั่นเองนะครับเป็นสาย Attack เป็นสาย Mage Attack เป็นสาย Defense เป็นสาย เอช พี นะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะพาดูอย่างเช่นตัวอ่าแอสตาผมตัวนี้นะครับทุกคนวิธีจะรู้ว่าตัวนี้เป็นสายอะไรใช่ไหมเรากดมาที่เลื่อนระดับเลยนะครับอ่าเออไม่ใช่เลื่อนระดับขออภัยครับเพิ่มเลเวลนะครับแล้วเราทำการกดเลือกอัตโนมัติไปก่อนเนาะอ่าเห็นไหมทุกคนจะสังเกตว่ามันนะครับผมเพิ่มในส่วนของ Attack เนี่ยเยอะมากแล้วก็เป็นในส่วนของ เอช พี ใช่ไหมแต่ว่าในการทำอุปกรณ์เนี่ยนะครับผมเขาจะเน้นในส่วนของ Attack เป็นหลักนั่นเองนะเห็นไหมคือเราจะต้องทำให้ damage มันเฟ้อๆไว้นะครับทุกคนเพราะว่าเวลเยอะกับในส่วนของขั้นเยอะเลื่อนระดับเยอะเนี่ยนะครับระดับ แอล อาร์ เนี่ยเลื่อนมันจะส่วนใหญ่เลื่อนมันจะค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับทุกคนโอเคมาเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์กันเลยนะครับทุกคนอุปกรณ์นะครับผมก็ทำความเข้าใจกับอุปกรณ์นะครับทุกคนในอุปกรณ์เนี่ยมันจะมีในส่วนของอ่ะผมพาทุกคนมารู้จักกับ stat กันก่อนดีกว่าเนาะ stat เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของเจ้า เอช พี Attack Mage Attack Defense เอ ซี ซี Crit Rate Crit Damage Crit Res เอส พี ดี แล้วก็ในส่วนของ อาร์ พี อี เอ็น แล้วก็ Endurance แล้วก็ Damage Res นะครับทุกคนไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับก็คือไอ้เจ้าพวกนี้นะครับก็ เอช พี ก็คือเลือดนะครับ Attack คือพลังโจมตีกายภาพ Mage Attack Mage Attack โจมตีเวท Defense พลังป้องกันนะครับ แล้วก็ เอ ซี ซี แล้วก็มี Crit Rate ก็คืออัตราการติด critical นะครับ แล้วก็ Crit Damage ก็คืออ่า damage critical ของเราเนาะ แล้วก็ crit crit res นะครับ ก็คือในส่วนของเกราะป้องกันการโดน cri เนาะ แล้วก็ speed นะครับผมก็คือระยะเวลาในการที่จะอ่าทำ skill ต่อ turn เนาะ แล้วก็ Pen นะครับ แล้วก็ Endurance ก็คือเกราะนะครับผม แล้วก็ Damage Res ก็คือการลด damage นั่นเองนะครับ คนโดยยามิเนี่ยเป็นสาย Attacker นะครับทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องใช้เนี่ยก็คือในส่วนของ Attack นั่นเองนะทุกคนสังเกตว่า R เอ ที เค เนี่ยมันจะเพิ่มมาเยอะมากๆนะ เพราะว่าผมเนี่ยใส่ของ เอ ที เค นะครับ โดยของที่เหมาะกับยามินะครับทุกคนก็คือในส่วนของคือเอาจริงๆเนี่ยถ้าผมในส่วนของเจ้าสายที่เป็นสายกายภาพเนี่ยส่วนใหญ่นะครับผมจะเน้นในส่วนของเจ้า Attack แล้วก็ Crit Rate เป็นหลักเลยนะครับ Crit Damage กับ Crit Rate สองอย่างนี้เนาะคือถ้าได้ออฟหลักออฟรองเนี่ยเป็นในส่วนของเจ้า R Attack แล้วก็ Crit Damage Crit Rate เนี่ยคือดีมากๆเลยนะครับทนมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเซตอุปกรณ์กันนะครับผมที่แนะนำเลยนะครับเซตอุปกรณ์ที่แนะนำนะครับก็คือในส่วนของเซตนี้นะครับผมทุกคนผมใช้เป็นดาบดาวนะก็คือมันจะเพิ่มพลังโจมตี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังเวท เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือถ้าใช้ สอง ชิ้นนะแต่ถ้าใช้ สี่ ชิ้นเนี่ยก็จะได้รับความเสียหายที่ทำเนี่ยบวกไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคนซึ่งมันก็จะมีหลายเซตนั่นเองนะทุกคนมาดูในส่วนของเซตสีม่วงตรงนี้นะครับลมหายใจเยือกแข็งก็คือถ้าใส่ สอง ชิ้นเนี่ยนะครับมันจะได้ในส่วนของเพิ่มอัตราความเสียหาย critical สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ skill พิเศษหรือว่า skill ulti ของเรานั่นเองเนาะแล้วก็ถ้าใส่ สี่ ชิ้นเนี่ยก็จะได้ความเสียหาย critical เนี่ยเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของดาบแดงก็จะได้พลังโจมตีนะครับคืออันนี้คือถ้าใส่ สอง ชิ้นนะคือได้พลังโจมตี สองร้อยยี่สิบ แล้วก็โจมตีเวท สองร้อยยี่สิบ นะแต่ถ้าใส่ สี่ ชิ้นเนี่ยก็จะได้ในส่วนของความเสียหายที่ทำนะครับบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีในส่วนของนี่ครับเป็นในส่วนของเซตเกราะเนาะก็คือใส่ สอง ชิ้นได้พลังป้องกันเพิ่ม สองร้อยห้าสิบ ใส่ สี่ ชิ้นได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นเล่นสายในส่วนของอ่า Defense นะครับผมหรือว่าตัวแท้งเนี่ยให้แนะนำให้ใช้ในส่วนของ สี่ ชิ้นไปเลยนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้เนาะจริงๆของก็มีประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็อ่ะเซตหลักๆเนี่ยที่คนใช้ก็จะมีประมาณนี้เนาะก็มีในส่วนของเซต speed นะก็คือถ้าใส่ สอง ชิ้นนะผมก็จะให้ buff เพิ่มความเร็วนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลา หนึ่ง turn ถ้าใส่ สี่ ชิ้นก็จะเพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับผู้สวมใส่เป็นเวลา หนึ่ง turn เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับพูดง่ายๆก็คือมีโอกาสที่จะ อ่าติด buff นะครับสำหรับสำหรับตัวนี้เนี่ยสาย support กับสาย debuff เนี่ยเขาจะเน้นในส่วนของเจ้า speed กันเนาะเออก็คือมาทำให้แบบไปแปะในส่วนของ debuff เนี่ยนะครับผมให้กับศัตรูเนี่ยได้ไวประมาณนั้นนั่นเองนะครับทุกคนโอเคมาก็ในส่วนของอุปกรณ์กันเลยนะครับในส่วนของเจ้าอุปกรณ์นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมสิ่งที่ทุกคนต้องรู้เลยนะครับก็คือในส่วนของ stat หลักนะครับ stat หลักก็คือในส่วนของ stat ที่มันขึ้นมาตรงนี้นะครับบรรทัดบนสุดเลยก็คือ เอ ที เค นะครับทุกคนคือถ้าใครเป็นสาย attacker เนี่ยต้องเน้นในส่วนของ เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค อยู่แล้วนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ปั้นยามีแบบผมเนี่ยนะครับผมก็คือให้ทำในส่วนของ เอ ที เค ให้มันมี crit damage เยอะๆเลยประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ อ่ะลองดูอุปกรณ์ของผมได้เลยเนาะเห็นเห็นไหม เอ ที เค ออฟลองเป็น เอ ที เค นะครับแล้วก็เป็น เอ็ม เอ ที เค นะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็น เอ ที เค ออฟลองก็เป็น เอ็ม เอ ที เค เอ ที เค แบบเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะอันนี้ก็เป็น เอ ที เค นะครับแล้วก็มี crit damage อีก สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าตัวนี้เป็นบวก สิบสอง ผมก็ได้ทั้ง เอ็ม เอ ที เค เอ ที เค เพิ่มมาด้วยนะแล้วก็ เอ ที เค นี้ก็ผมเพิ่ม เอ ที เค อีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในส่วนของซ่อมนี้ผมก็ได้ในส่วนของ เอช พี สักนิดนึงนะครับอ่าประมาณนี้นะครับในส่วนของแนวทางการปั้นในส่วนของเจ้ายามิฟ้าเองครับก็คีประมาณเกือบ แปดหมื่น เลยนะประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับในส่วนของยามิฟ้าตัวนี้เนาะคือขนาดแค่หนึ่งดาวนะทุกคนคลิยังเยอะขนาดนี้นะครับผมอ่านี่ก็เป็นแนวทางการปั้นอุปกรณ์นะครับแล้วถ้าทุกคนได้อุปกรณ์มาล่ะทุกคนเนี่ยจะเอาไปทำอะไรกันนะครับอ่ามาดูกันเลยเนาะสมมุติผมนะครับผมได้ในส่วนของอุปกรณ์มานะครับทุกคนอ่าผมจะยกตัวอย่างเป็นอุปกรณ์ในส่วนของเจ้าอ่ะตัวนี้เป็นหลักแล้วกันนะครับทุกคนเออผมลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับก็อุปกรณ์เนี่ยพยายามใส่ให้ช่องมันเต็มนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เจ้าตัวหกช่องตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นนะเพราะว่าที่ผมสังเกตมาเนี่ยไอ้หกช่องแนวนอนตรงนี้เนี่ยนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นสายพวกแท้ง เอช พี อะไรแบบนี้นะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามใส่ให้เป็นในส่วนของหกแถวนะครับในหกแถวเนี่ยทั้งหมดหกชิ้นไปเลยนะครับจะเป็นอ่าหกแถวที่มีคุณภาพมากที่สุดนะครับประมาณนั้นเนาะแต่ก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยใช้ของแบบไหนด้วยนะครับผมโอเคมาสมมุติเราได้อุปกรณ์ แอล อาร์ มาหนึ่งชิ้นเราจะทำยังไงใช่ไหมทุกคนก็อย่างแรกเลยนะครับผมให้เราเนี่ยดูว่าออฟหลักกับออฟรองนะครับก็คือมันเนี่ยเพิ่มอะไรบ้างสมมุติอันนี้นะครับออฟหลักเนี่ยของผมก็คือเพิ่ม defense นะครับแล้วก็ออฟรองเนี่ยเพิ่ม defense อีก หนึ่งจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าถ้าอัพถึงขั้นสี่เนี่ยมันจะบวกออฟรองอะไรกันบ้างนะครับทุกคนมาลองอัพแบบขั้นสี่เลยเนาะสอง สาม สี่โอเคเอายังไม่สี่เอาอือหือหือหือน่าแปลกโอเคขั้นสี่เนี่ยได้อะไรมาได้ เอ็ม เอ ที เค มาถ้าได้ เอ็ม เอ ที เค แบบนี้เนี่ยสำหรับอ่าในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมใส่ในส่วนของเจ้า มาสไปใช่ไหมทุกคนเจ้ามาสไปนะครับผมก็คือเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องอัพต่อได้นะครับทุกคนคือเรารู้ว่าเอ้ยมันไม่มันไม่ได้ตรงกับสายแล้วเนี่ยก็หยุดแค่นี้พอนะครับทุกคนหรือว่าถ้าใครจะคิดอีกแบบหนึ่งก็คือจะเพิ่มในของของ stat ออฟหลักก็ได้เหมือนกันนะครับผมมาเดี๋ยวต่อไปผมจะลองมาดูนะว่าผมอ่าจะเพิ่มอะไรดีนะครับทุกคนเอาเป็นโอ้อันนี้ออฟบวกบวกแปดบวกสี่หมดแล้วอ่ะผมเพิ่มตัวนี้แล้วกันนะครับตัวนี้เนี่ยในส่วนของเจ้าโลตัสเนี่ยผมได้ออฟออฟหลักนะครับเป็นในส่วนของ เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ออฟรองเป็นสองเมตรอ่า crit damage นะครับอ่าลองดูซิว่าผมจะได้ออฟออฟที่สามเนี่ยเป็น เอ็ม เอ ที เค หรือเปล่านะอ่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมจะอัพเป็นที่บวกแปดนะครับซึ่งออฟหลักเนี่ยที่ ปลดในแต่ละครั้งนี่นะครับก็คือมันจะปลดทุกๆบวกสี่นั่นเองเนาะอ่าผมรอดูปุ๊บอ่าเพิ่ม เอช พี ก็จบไม่อัพต่อแล้วนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของแนวทางการอัพอุปกรณ์การปั้นอุปกรณ์นะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ถ้าเราได้อุปกรณ์มาเราไปทำยังไงกันบ้างนั่นเองนะถ้าเราได้อุปกรณ์มาเยอะเนี่ยให้เราทำการไปที่ในส่วนของวานเนซ่าเลยนะทุกคนทุกคนเนี่ยสามารถเลือกไปทำเครื่องประดับได้เนาะซึ่งเครื่องประดับเนี่ยก็เอาไว้เพิ่มนะครับผมในส่วนของ stat ต่างๆได้นะครับมันจะเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนแต่ว่านี้เนี่ยเรามาคุยในส่วนของอุปกรณ์กันดีกว่าเนาะอุปกรณ์เนี่ยเรามาที่สร้างอุปกรณ์เลยนะครับผมเนี่ยจะเน้นไปที่หกช่องแนวตั้งตรงนี้นะอ่าอันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนว่าจะทำยังไงเลยนะครับทุกคนอ่ะอย่างเช่นผมจะลุ้นในส่วนของอุปกรณ์ แอล อาร์ ใช่ไหมทุกคนผมก็เอา ยู อาร์ มาใส่สักหน่อยเออเอาของ ยู อาร์ มาใส่สัก อ่า สองสามชิ้นแล้วกันนะทุกคนอ่ะผมเอามาใส่สักประมาณนี้ แล้วก็ที่เหลือใส่เป็น เอ็น เอส อาร์ นะครับเลือกทั้งหมดมาเลยอ่าแค่นี้เนี่ยเราก็จะได้ลุ้นนะครับผมในส่วนของอุปกรณ์ แอล อาร์ ขึ้นมาแล้วนะครับทุกคนมาลองดูซิว่าเราจะได้ไหม <coughs> ชึบอ่าได้เป็น ยู อาร์ มานะครับก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนี่ก็เป็นในส่วนของการหาอุปกรณ์ แอล อาร์ นะครับว่าหายังไงนะครับให้มันได้นะครับเออนี่นะแต่ถ้ามันไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรนะทุกคนเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็เอาพวกอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมาย่อยเป็นในส่วนของ ยู อาร์ แอล อาร์ ได้นะครับทุกคนอ่ะเนี่ยผมก็อย่างเช่นผมเลือกทั้งหมดเนี่ยคืออุปกรณ์สีทองเนี่ยจริงๆเนี่ยเราแทบจะไม่ได้ใช้กันเลยนะครับทุกคนเราจะใช้แต่แค่สีแดงกับในส่วนของสีม่วงนั่นเองนะครับทุกคนก็กดประดิษฐ์ไปเลยนะครับ อ่าประมาณนี้ครับทุกคนก็เอาอุปกรณ์พวกสีทองเนี่ยมาย่อยเป็นพวกแบบนี้ดีกว่านะครับทุกคนโอเคครับสำหรับแนวทางการปั้นอุปกรณ์เนี่ยก็มีประมาณนี้ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งผมมาด้วยนะคนก็เจอใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ